รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรายี่สิบสี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สิบสี่ ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ดวงรายสัปดาห์นะครับสำหรับสัปดาห์หน้านี้ก็คือตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบเจ็ดสิงหาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามสิงหาคม ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์แห่งความโชคดีนะครับของชาวมิถุน โชคดีอย่างแรกคือการงานจะเข้าที่เข้าทางอย่างมาก เข้าที่เข้าทางขึ้นอย่างมากชาวมิถุนจึงมีความแฮปปี้แล้วก็สบายอกสบายใจขึ้น ดาวอาทิตย์และดาวพุธที่โยกหน้าลัคนาราศีมิถุนรวมถึงดาวจันทร์ด้วยในช่วงประมาณวันที่ สิบแปด สิบเก้า อะไรเทือกนี้แหละครับ โยกหน้าในลักษณะนี้นั้นส่งผลดีอย่างยิ่งเพราะล้วนแล้วแต่เป็นดาวที่ดีทั้งสิ้น ดาวอังคารก็ไปโยกหลังชาวลัคนาราศีมิถุนซึ่งมีดาวศุกร์ทับลัคนาราศีมิถุนอยู่ ส่วนดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ก็เล็งไปยังลัคนาราศีมิถุนนี่กระมังครับจึงเป็น บทสรุปนะครับที่ว่าด้วยเรื่องของ การงานและการเงินของชาวมิถุนนั้นจะโฟลอย่างยิ่งวันที่ดีที่สุดแห่งเรื่องของการงานนั้นจะอยู่ในวันอังคารที่สิบแปดวันเสาร์ที่ยี่สิบสองและวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามสามว่าถามว่าวันอาทิตย์โคตรแม่งจะไปติดต่อติดต่อกับใคร เอ <laughs> อมันก็ หมายความว่าคุณอาจจะมีดีลอะไรกันไว้เออแล้วมีการคุยกันทางโซเชียลแล้วมันสำเร็จก็ได้อ้าวทำไปเล่นไปนะครับสัปดาห์หน้านี้ของมิถุนนั้น มีความแฮปปี้อย่างมากส่วนเรื่องของการเงินนะครับที่ดีที่สุดคืออยู่ในช่วงวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดมีโอกาสจะได้เงินหรือติดต่อในเรื่องของการเงินแล้วได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างดี สัปดาห์หน้านี้ถือเป็นโอกาสทองของชาวลัคนาราศีมิถุนคุณจะเริ่มต้นทำอะไรมีแพลนอะไรอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ถือเป็นสัปดาห์แห่งการฉกฉวยโอกาสหรือผลประโยชน์ต่างๆที่น่าพึงพอใจ อย่ากันนั้นเลยคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเขาเห็นอะไรมาก่อนเขาอาจจะบอกลู่ทางต่างๆที่ดีให้กับคุณได้แล้วคุณก็เอาไปทำแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนักนะครับเป็นสัปดาห์ที่ดีจริงๆใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะเริ่มเห็นช่องทางเห็นกำไรกำไรเห็นเป้าหมายในเรื่องของธุรกิจการงานหรือการเงินที่คุณได้ลงทุนลงไปเป็นเป็นช่วงจังหวะที่ดีจริงๆในช่วงสัปดาห์หน้านี้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับต้องบอกว่าชาวมิถุนนะใครที่ห่างหายจากคนรักไปอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน อาจจะเป็นเรื่องของงานที่เป็นอุปสรรคหรือจะงอนส้นตึกส้นตีเลยก็แล้วแต่เธอเออชาวมิถุนนะอาจจะมีการพูดคุยกันมากขึ้นปรับความเข้าใจหรืออาจจะมีโอกาสได้เจอกันสัปดาห์หน้านี้ยังเป็นสัปดาห์แห่งความโชคดีในเรื่องของเรื่องรักๆใคร่ๆเรื่องการอารมณ์เรื่องเพศสัมพันธ์ใครที่ไม่ค่อยได้เจอกันมีโอกาสที่จะมีอะไรบางอย่างทำให้คุณได้พูดคุยกันในทิศทางที่ดีแล้วก็มันจะมีเรื่องแห่งความโชคดีในเรื่องของความรักตามอารมณ์เรื่องของเพศสัมพันธ์ด้วยนะครับเป็นอะไรที่ให้ความหมายในทางที่ดีสำหรับชาวมิถุนโชคดีสวัสดีจ้า
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล